อุ้ยมันอยู่เข้าใกล้
เฮ้ยพี่พี่อุ๋งถอยมา
พี่ทำมัน
ๆเป็นพี่โบ๊ทไอ้เหี้ย
อุ้ย
คอแตกพี่
ตายคู่
ช่วยด้วยช่วยด้วยเพลงไม่มีใครทำอะไรเลย
อ๋อโอเคครับผมรอ
One enemy remaining. One enemy remaining.
กี่ตัว เข้าไปแล้วนะเข้าไปแล้วนะ
ตายนี่นี่นี่ที่ปิ๊ก
One enemy remaining.
ให้เจ้าเป็น
เฮ้ย
ไอ้พอดีสามตัวเลย
เอ้าไอ้เหี้ยมันอยู่ในใจแล้ว
Remaining.
โคตรที่ไม่ตายสักตัวไอ้เหี้ยโอเคอะไรวะ
One enemy remaining.
สวย
Spike down A.
โดนกูดี